สวัสดีน้องๆทุกคนครับมาเจอกันต่อเลย ตอนนี้เราเดินทางมาข้อที่ 89 แล้วนะครับผม มาสู้ๆกัน เขาบอกว่า มีเส้นสัญลักษณ์อย่างนี้แปลว่าเส้นขนานนะครับมีเส้นขนานนะ แล้วเขาก็บอกว่ามุมตัวนี้เป็น46นี้40นี้ x นี่ y หลักของเส้นขนานครับหลักๆเลย3สูตรลืมได้ยังพี่เก่งเคยย้ำไปแล้วล่ะ อันดับแรกมีเส้น2เส้นขนานกันปุ๊บ ทวนอีกนิดนึงแล้วมีเส้นมาตัด แต่ว่าไอ้ข้างเดียวกันก็จะเป็นไงกันครับ ข้างเดียวกันก็จะเท่ากันเห็นไหมครับ นะข้างขวาเท่ากับข้างขวาข้างซ้ายก็เท่ากับข้างซ้ายโอเคไหมครับ นะที่เจอบ่อยๆ แล้วก็ข้างในบวกกันได้อะไรอันที่2ข้างในบวกกันได้180ดีมากครับผม แล้วก็ แบบที่3หาตัว z ให้เจอครับ ตัว z ก็จะเรียกว่ามุมแย้งนะครับมันจะเท่ากันหาตัว z ให้เจอเลย z ตรงๆ z กลับด้านจะตีลังกายังไงก็ได้มันก็จะเท่ากันนะครับ นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สบายมากเลยอยู่นะ ถามหา x ตัว z เห็นไหมตัวชั่วชั่วชั่วโซโลตัดเป็นโซโลเคยดูไหมชั่วชั่วชั่วเวลาโซโลมันสู้กับผู้ร้ายอ่ะมันก็จะชั่วชั่วชั่วทำเป็นตัว z เอาไว้โอเคนะ เพราะฉะนั้น เห็นตัว z แล้วเนาะเขาเรียกว่ามุมแย้งแล้ว x เป็นเท่าไหร่ครับ x ก็เป็น40ง่ายๆเลย ต่อไป y ล่ะ สังเกตเส้นนี้ไหมสองเส้นขนานกัน และมีเส้นมาตัดเห็นไหม แสดงว่าถ้าเอา46บวก y จะได้อะไรนะ46บวก y ได้180ดีมากครับ นะก็คือข้างในบวกกันต้องได้180แล้ว y ตัวเดียวก็ตอบเลยครับ ย้าย46ไปลบเหลือ180ลบ46 10ลบ6เหลือ4นะครับ7ลบ4เหลือ3ได้134นะครับโอเคนะ คราวนี้ถามหา x บวก y ก็บวกกันธรรมดาธรรมดาเลย นะตัวนี้ก็บวกกันได้อยู่แล้วครับก็ได้174โอเคนะชิวๆมากข้อนี้ นะสบายๆเลยครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับสู้ๆกันนะครับโอเคครับ สวัสดีครับผม